ออกคู่เลยจ้า สวยๆเลย
งามดีเนาะกูนะครับสุดยอดเลย
แม่นจ้ะ
ขายาวมาตรฐานครับ ดอกสวยๆครับ ดอกไม้หลับ <laughs> โอ้ยนอนนี่
อืม อืมดอกใหญ่งามๆสุดยอด
ใหญ่แล้วครับ พอให้เรางูครับ
อืมคู่หนึ่งจ้า ยังได้เก็บอยู่จ้ะ
เห็ดออกเหลือง
แม่นจ้ะ
มาโซนเห็ดผึ่งครับมื้อนี้ มาถึงโฮมเห็ดผึ่งดำครับ พอได้เก็บอยู่ นึกว่าแต่จะฟ้าวแล้ว นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมก็สลันนะครับพามาเก็บเห็ดอยู่ที่ป่าบ้านคะนาคือเก่าครับมื้อนี้ฮะก็อยู่โซนบนเหมือนเดิมครับมาตามเห็ดผึ่งข้าวดงที่เก็บไปเมื่อวานนะครับแต่แต่กระตาหนึ่งเนาะมื้อนี้มาลุ้นมันครับว่าเฮาสิหมานบ่ไปกันเลยครับ
ดอกงามเลยจ้ะฝนตกใส่เมื่อคืน ดอกใหญ่แฮะ
ปวดครับ เป็นสลัดหน้าเห็นปะ สองดอกขึ้น ออกมาทั้งสี่ครับต้องค่อยๆแนมอืมค่อยๆแนม
โอ้ยดอกนึงดอกนึง ดอกมันใหญ่ดอกแนมชัดเนาะ
ถือฝนเมื่อวานก็ตกแห้ง
แม่นจ้ะ
พอได้อยู่กับดอกนี้ ได้บ่ล่ะสลัด
ยังน่วมแม่บ่อยู่เห็นบ่
บ่ได้ครับมันเฒ่าบ่ล่ะ
อืม
คือเบิ่งคือเราหนอนเจาะธรรมดานะ
ดอกตุ้มดอกนี้ก็งาม
แอบอยู่จั่งซี้ครับเห็นบ่
มาเร็วเนาะเฮ็ดแบบนี้
อืม ผมว่าฝนตกแห้งไง ถือฝนก็ไปเลยแล้ว บ้านเลยล่ะ พอได้บ่
อืม
แต่บ่ได้ก็บ่ต้องเอาบ่ต้องเอาดอก
เนาะมา
ไปเป็นเสื้อครับ ขาดเอาแต่ดอกตุ้มๆครับ ดอกส่ำหนึ่งนี่รู้สึกว่าสินัวแม่ง
ฝนตกแรงไปเลย
เก่าไปใหม่มาครับ ออกเรื่อยๆ
แม่บายคือสิดอกใหญ่
แม่นอยู่
สิแนมชัดเห็นบ่ได้ดอกบายช่วงบ่ายจั่งเห็นเขามีจิ้ม
เห็นไหมนี่ครับออกอยู่ตรงสี่ครับ เห็ดเฮา
แม่นจ้ะ
ตามร่องน้ำบ้าง ริมทางเดินบ้าง หม้องลอดตาคนครับ เพราะว่าแต่ละหมายก็มีขาประจำเพิ่นมาหาอยู่แล้ว
กำลังงามเลยจ้ะ
พอเห็ดปวกตาบไงครับพี่น้องเอ้ยเป็น
งามดอกงามเลย
ย่างมาเดี๋ยวบริยางมาตัวนี้
อือ
สิได้ดอกเดียวแล้วครับสองดอกโอ้ยปิ่งป่นหอมๆเหมือนแล่นดอกตู้อือหือ
โอ้มันหักเนี่ย
หอมคือแม่กิน
ถ้ามาเบิ่งอีกเด้อหม้องนี้
ออกเรื่อยๆ
ออกประจำแม่นจ้ะ
แกะสลัดดอกงามๆเลยที่สองดอกตัวนั้น
สองดอกแม่นจ้ะขาใหญ่แรงไหม
เห็ดชนิดนี้บ่ขมเลยครับแกงแซ่บครับ
โอ้หวานหอมเนาะ
หนึ่งปีมีครั้งครับหายากพอๆกับเห็ดปวกเลย
รสชาติหวานหอมจ้ะหอมหอม
หอมละโงกครับ
อืมคู่หนึ่งจ้า
<laughs>
ยังได้เก็บอยู่จ้ะนี่
ละโงกเหลือง
แม่นจ้ะ
มื้อนี้คนเงียบแห้งครับ เงียบเป็นพิเศษ เห็ดผึ้งกาแฟกับเราเห็ดผึ้งข้าวกำส่วนอีกสองดอกมาห่มมื้อวานครับมื้อนี้ก็พอออกอยู่
หัวน้อยๆตื้อ
อืมแต่มันหมดครับ
นี่เด้ค่ะ
อืม ผึ้งข้าวดงครับผึ้งข้าวก่ำดอกตุ้มส้นอยู่ใต้ใบไม้ครับ โอ้ขาขาวจั่วเลยแต่ต้นไม้ครับ
ดอกงามเนาะ
แมน
เอ๊ะ
ดูสีสองดอกเยอะแห้ง
เดี๋ยวนะนี่เด้เห็นบ่
เก็บเลยเห็ดชนิดนี้ต้องค่อยๆซองเลยครับ เพราะว่าดอกข้างๆจะดำกลมกลืนไปกับใบตองครับ
อืมขูแม่เราอยู่
มีแต่ดอกงามๆเลย <laughs> จ้าเอเปิดประมาณกั้ง มีหลายดอกเลยครับ หาต้นไม้ซะแล้ว นี่ต้นไม้ทั้งงาน
อืม
เอออยู่ฟัง
กำลังออกอะ
มีต้นไม้ดอกนึง นี่
โอ้ น้ำ
ออกจังสี่แล้ว แนมยากเห็ดจังสี่ เห็ดเผิ่งดำครับ มาถึงโฮมเห็ดผึ้งดำครับ พอได้เก็บอยู่ นึกว่าแต่จะฟ้าวแล้ว นี่ครับ เห็ดชนิดนี้บ่ขมกับแกงแซ่บ ด้านหน้าได้ปัสสาวะครับข้างหน้า
ไหน
โอ้ดอกนึงใน
แบบนี้ ของก็มี
นะครับ
เห็ดผึ้งเขาดงงอนเลยเนาะ เขาดงน้อยแบบนี้
แม่น
ดงใหญ่สิพังใหญ่
วนๆอ้อมๆอยู่ห่มนี่ครับ เห็ดก็ออกอยู่เรื่อยๆเด้อเนาะ
อืม
มื้อนี้ยังเหลืออีกหลายโซนที่เพิ่นได้ไปครับ
อืม
มันก็ดอกนึงด้านหน้าโอ้ย เห็นบ่น้อพุ่นครับ ปวกกินขาครับล้มตึงเลย พี่ใหญ่อยู่จั่งซี้ครับ ปนๆอยู่ห่มเดียวครับบ่ทันไปไสอยู่ เห็นเรื่อยๆ มาโซนเห็ดผึ้งครับมื้อนี้ ถ้าฝนบ่ตกถึงเมื่อวานนี่บ่มีปัญหาดอก ดอกนี้เป็นไดสนั่นพอได้บ่
บ่จ้ะ
บ่ได้ครับเฒ่าแล้ว เห็ดระโงกเหลืองดอกเดียวครับ เอาไว้เป็นพันธุ์ดีกว่าเนาะ เห็ด ข้าวกำ คัดได้แต่บ่ดอกตูมครับมื้อนี้ รู้สึกว่าเมื่อวานฝนตกลงมาแรงเฮ็ดให้เห็ดเราเฒ่าเร็วแรง
มันขึ้นมาเลยจ้ะ
บ่ค่อยมีดอก มันเป็นป่ารก คนบ่ค่อยขึ้นมาง่ายง่ายดอกครับ เพราะว่าอันตราย
ระเบิดหลายแรง
อืม อยู่ใต้ดอกไง <laughs> แต่ขาเน่า
โอ้ขาว
บ่ได้ดอก
เขาใหญ่งามกว่าเด้อ
บ่ได้มาทางนี้โดนแรงครับ
อืม มันเป็นฝนมันก็งามว่ะ
ไปแล้วแล้วลุ้นกันต่อไปครับ ผึ้งข้าวดงดอกงามๆครับ โอ้ย ดอกใหญ่แรง
อืมเขาน้อย
อืม ได้อยู่ อ่ะ
แต่ดอกงามเนาะส้น
ก็ยังพอมีให้เก็บอยู่ แต่หาไปเรื่อยๆ
ดอกบ่ใหญ่แรงจ้ะ แต่แต่หุ่ม ดอกจ้ะ ดอก ดอกนะ
อืมขาลายครับผมเนี่ย
อืม
ปิดไว้เมื่อวานใหญ่แล้วครับ นี่เรื่องแห้ง ครับเมื่อกี้ก็มาพอ เอฟ ซี ครับโอ้ยลืมถ่ายแล้วเนาะ
แม่น
ครับมาขอถ่ายรูปน้ำครับ มาจากคุณขบันจรัส แวะมาผีเลย
อยู่สองดอก
<laughs> ข้างทางครับดอกใหญ่แห้ง
ออกคู่เลยจ้า สวยๆเลย
งามดีนี่กูนี่ครับสุดยอดเลย
แม่นจ้ะ
ขายาวมาตรฐานครับ เป็นเห็ดผึ่งขาละขาไล่ขาวครับ ดอกงามเลยครับ ด้านหน้าก็มีสลัดคุณ
เอาไปนะจ้ะนะ โอ้
ก็พอได้เก็บอยู่หาไปเรื่อยๆ พี่น้องไปใส่หมดเนาะมื้อนี้ก็ยังเห็นปลาเงียบ เหลือตาเขา
เนื้อบ้าน
สองมือครับดอกซ้ำนี่เห็ดเผิ้งขาว
ออกมาหอดปีแล้วเนาะ
เห็ดปลาร่อน มันดอกนี้หลาย เห็ดผึ้งขาลายครับ ดอกงามๆ
ผึ้งขาลายงามๆดอกหนึ่งจ้า
หากินข้างทาง <laughs> เฮ้ยดอกใหญ่เลยเบิ่งพี่น้องเอ้ยสะออนแฮง ปลาโลดปลาทาง เฉพาะไม้นะครับ บางคนขี่รถไปผ่านไปผ่านมาก็บ่ฮู้เลยว่าออก
อืม ซุ่มหนึ่ง
พอได้บ่ เห็ดผึ้งแต่ดอกนึงครับ มืดมาแล้วครับบัดนี้ได้เวลา จะมันมาออกในที่แคบๆครับ ดอกสวยๆครับ ออกมาหมายลับ <laughs> โอ้แน่นอนเลย ดอกตุ่มๆ ดอกนึง ออกในหินเลยเนาะครับ
พี่น้องมองเห็นบ่มีคนมาเนาะ
ใหญ่แล้วครับ
ปิดแล้ว
แดงครับ
ปิดแล้วใหญ่แล้ว
คิดว่าหุ่มด้านบนคือจะออกเหรอที่เคยเก็บนี่ขนาดขนาดหินนี่ออกเลยเห็นบ่ล่ะ
อืม
อืมดอกงามๆนี่สามดอกครับสวยๆ
เกลือหมัก อือ
แอบเมืองสันเลยพอได้เก็บอยู่กับโซนบนเรื่อยๆแต่บ่ค่อยหลายคือแต่ก่อนอืมเฮ็ดครับ
คุณพ่อคนมาเฟียเนาะ
ครับมื้อนี้ถือว่าหมานอยู่ครับถึงแม้ว่าเห็ดจะเริ่มซ่าแล้วเนาะแล้วว่าเริ่มว่ายแล้วครับคิดว่าเห็ดน่าจะเริ่มออกด้านล่างครับเพราะด้านบนหายากนะครับไปหม่องละดอกสองดอก
อืม
บ่หลายคือเมื่อวานนะครับก็หากันทันทีครับมื้อนี้มาหากันหลายหมายด้วยกันเพราะว่าเห็ดมันบ่ค่อยมีครับอีกอย่างฝนก็มาอีกแล้วครับมืดมาเลยบัดนี้ก็คิดว่าส่ำนี้พอเนาะเกือบเต็มกว่าตาได้ครับนี่ครับผลงานเฮาครับสู้กันเต็มที่มื้อนี้ก็หวังว่าแฟนคลับคงจะถูกใจนะครับก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้ามื้อนี้ผมก็สลัดแล้วไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะมื้อนี้
โอ้ดอกงามเลยลันมีอยู่ตู้เพื่อนเลยมื้อนี้
มีแต่เห็ดตูมจ้ะมื้อนี้แต่คนก็มาไต่หลาย คนหาหลายแรง